พิมพ์นะคะ เป็นครูวิชาสังคมแล้วก็วิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ครูพิมพ์จะมาสอนทำแผนที่นะคะ ประเทศไทยนะคะ ดังของที่ครูพิมพ์ให้นักเรียนเตรียมมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำมันนะคะ หรือว่าจะเป็นกระดาษแล้วก็ดินสอนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะมาบอกนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดในหนังสือนะคะ หน้า สองร้อยห้าสิบหก นะคะ ให้นักเรียนเปิดเปิดหนังสือนะคะ ในหน้า สองร้อยห้าสิบหก นะคะ เพื่อดูแผนที่ประเทศไทยนะคะ ว่ามีรูปทรงแบบใดนะคะ อย่างต่อมาค่ะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะ หยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมานะคะ แล้วก็หยิบดินสอขึ้นมาด้วยนะคะ ดินสอเนี้ยอาจจะเป็นดินสอ สอง บี หรือว่าดินสอกดอะไรก็ได้นะคะ แล้ววาดรูปแผนที่ประเทศไทยนะคะ เข้าไปในกระดาษ เอ สี่ นะคะ วาดให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ ลูก วาดให้มันเต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ วาดให้เต็มหน้ากระดาษเลยนะคะ นักเรียน วาดให้เต็มเลยเนาะ ทีนี้พอหนูวาดเต็มแล้วนะคะ เนี่ยหนูวาดออกมาเต็มแล้วนะคะ หนูตัดเส้นให้เรียบร้อยเลยค่ะ ใช้ดินสอนะคะ สอง บี ตัดเส้นนะคะ หรือใครมีปากกาดำนะคะ ใช้ปากกาดำตัดเส้นก็ได้นะคะ เนี่ยตัดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ตัดเส้นให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ ที่หนูวาดแผนที่ประเทศไทยได้แล้วนะคะ หนูทำการแบ่งภูมิภาคเลยค่ะ หนูทำการแบ่งภูมิภาคเลยนะคะ ภูมิภาคแรกนะคะ หนูตัดแบ่งเลยค่ะ เส้นแรกนะคะ คือเส้นของภาคเหนือนะคะ หนูตัดแบ่งเส้นได้เลยนะคะ นี่ตัดแบ่งเส้น อันนี้คือเส้นที่หนึ่งค่ะ อันนี้คือเส้นที่สอง คือภาคอีสาน อันนี้คือเส้นที่สามนะคะ แล้วก็อันนี้คือเส้นที่สี่นะคะ และอันนี้คือเส้นที่ห้า ต้องมีห้าเส้นนะลูกนะ ต้องมีห้าเส้นนะคะ มีเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ แล้วก็เส้นที่ห้านะคะ จะมีทั้งหมดห้าเส้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากทำการแบ่งภูมิภาคแล้วนะคะ หนูทำการเอาดินน้ำมันนะคะ ที่หนูเตรียมมานะคะ ดินน้ำมันที่หนูเตรียมมานะคะ เอามา เอามาติดกับกระดาษเลยนะคะ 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 และทำการเกลี่ย ทำการเกลี่ยนะคะ อย่าให้มันเกินเส้นออกมานะลูกนะ อย่าให้มันเกินเส้นออกมานะคะ ทำการเกลี่ยให้เต็มเลยค่ะ หนึ่งภาคคือหนึ่งสี แต่ละภาคห้ามสีซ้ำกันนะคะ แต่ละภาคห้ามสีซ้ำกันนะคะ ในที่นี้นะคะนักเรียนอย่างที่ครูพิมพ์แจ้งไปนะคะว่าครูพิมพ์แจ้งไปเพียงแค่สี่สีเนาะ ให้นำมาเพียงสี่สีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นหกสีนะคะ เพราะว่าเรามีหกภูมิภาคนะคะ เป็นความผิดของครูพิมพ์เองนะคะ ที่แจ้งนักเรียนผิดพลาดเนาะ ดังนั้นนะคะครูพิมพ์อนุญาตนะคะ ให้ใช้สีซ้ำกันได้นะคะ แต่ให้มันเป็นสีตัดกันนิดนึงนะคะ ให้เป็นสีตัดกัน สลับสีไปเรื่อยๆนะคะ สลับสีไปเรื่อยๆ แต่สำหรับใครที่มีดินน้ำมันเกินสี่สีนะคะ หนูสามารถทำได้เลยนะคะ ให้เป็นสีละภาค สีละภาคนะคะ ก็จะออกมาสวยงามนะคะ ทีนี้เนี่ยดินน้ำมันที่เป็นสี ที่ครูพิมพ์ห้ามใช้เลยนะคะ ก็คือสีดำนะคะ อย่าพยายามใช้สีดำลงก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีมีความจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆเนี่ยให้ลงเป็นอันสุดท้ายนะคะ เวลาทำเสร็จแล้วนะคะ ผลงานมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือผลงานที่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นภูมิภาคของเรานะคะ เป็นภูมิภาคของเรานะคะ ก็จะเห็นเนาะว่ามันมีภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้นะคะ ให้หนูเกลี่ยดินน้ำมันนะคะ นักเรียนจะเห็นเลยว่ามันจะไม่มีเอ่อไม่ไม่เห็นเป็นเนื้อกระดาษนะคะ จะเห็นเป็นดินน้ำมันหมดเลยนะคะ และที่สำคัญคือครูเนี่ยคะทำการเกลี่ยเห็นไหม ให้มันเป็นรอยนะคะ ให้มันเป็นรอยตามดินสอที่เราปะนะคะ มันจะดูเป็นด้ามขวานประเทศไทยเนาะ ให้มองให้ออกว่ามันเป็นด้ามขวานประเทศไทยนะคะ จัดแต่งมาให้สวยงามนะคะ เขียนชื่อนามสกุลลงในกระดาษด้วยนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้ามานะคะที่ เดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์สร้างอัลบั้มไว้นะคะ แล้วหนูก็เพิ่มรูปภาพของตัวเองนะคะ เข้าไปในอัลบั้มของอ่าเข้าไปในอัลบั้มนั้นนะคะนะลูกนะ ในกลุ่มของสังคมศึกษาไม่ต้องส่งมาทางแชทส่วนตัวนะคะ มันเป็นชิ้นงานเนาะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆเราจะได้เห็นด้วยนะคะ งานชิ้นนี้นะคะหมดเขตนะคะในวัน งานชิ้นนี้นะคะจะหมดเขตในวันศุกร์หน้าเลยนะคะ ครูพิมพ์ให้ยาวๆยันศุกร์หน้าเลยนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้นะคะ แล้วก็ออกผลงานออกมาดีกว่าของครูพิมพ์เนาะนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ปรึกษาส่วนตัวได้เลยที่ที่เอ่อที่แชทของครูพิมพ์นะคะ ส่วนใครมีปัญหาอะไรนะคะ ทักแชทส่วนตัวมาได้เลยค่ะ คนไหนจะสอบท่องนะคะ สอบท่องด้วยนะลูกนะ สอบท่องด้วยนะคะ หมดเวลาวันนี้แล้วนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ